สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำ lab Polymer Viscosity มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมนายภูมิศิษฐ์ เลิศอริยเมธีครับรหัสนิสิตศูนย์สองเก้าครับ
ดิฉันนางสาวภูริภัทร มงคลอุทกรหัสนิสิตศูนย์สามศูนย์ค่ะ
ดิฉันรสิตา ธรรมรักษ์รหัสนิสิตศูนย์สามสองค่ะ ดิฉันนางสาว Rachada Kwangsahwat รหัสนิสิตศูนย์สามสามค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง บีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร Magnetic bar Hot plate and stirrer วิสโคมิเตอร์ ปิเปตปริมาตร ยี่สิบห้า มิลลิลิตร และ ห้าสิบ มิลลิลิตร
ใส่สารค่ะ
เราจะชั่งสารโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นดังนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดสองห้า นำน้ำกลั่นปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ลงไปผสมกับสารโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ในบีกเกอร์ นำสารละลายมาใส่แท่งแมกเนติก และทำการเปิดเครื่องสติลเลอร์เพื่อทำการแกว่งสาร หลังจากนั้นให้สังเกตสารโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ให้ละลายจนหมด นำสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงในวิสโคมิเตอร์ นำจุกยางดูดสารละลายขึ้นไปให้เลยจุด ที หนึ่ง เมื่อสารไหลย้อนกลับให้เริ่มจับเวลาตั้งแต่จุด ที หนึ่ง และหยุดเวลาในตำแหน่งที่จุด ที สอง และบันทึกค่าลงในตารางบันทึกผลการทดลอง จากนั้นทำความสะอาดวิสโคมิเตอร์ด้วยอะซิโตน และทำการทดลองซ้ำกับสารโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ในความเข้มข้นที่เหลือ
การคำนวณหาค่า ที เอส เฉลี่ยจาก ที เอส เฉลี่ยเท่ากับ ซิกมา ที เอส ส่วน S ยกตัวอย่างเช่น ที เอส เฉลี่ยของ พี วี เอ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน สาม คำตอบคือ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสามสาม วินาที ทำแบบนี้ในอีกความเข้มข้นที่เหลือ หาค่า ที ศูนย์ เฉลี่ยจาก ซิกมา ที ศูนย์ ส่วน S ที ศูนย์ จะได้เฉลี่ยคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน สาม จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหกเจ็ด วินาที หาค่าความหนืดสัมพัทธ์จาก เอ็น อาร์ อี แอล เท่ากับ ที เอส ส่วน ที ศูนย์ ยกตัวอย่างเช่น เอ็น อาร์ อี แอล ของ พี วี เอ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสามสาม ส่วน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหกเจ็ด คำตอบคือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง และทำแบบนี้ในอีกความเข้มข้นที่เหลือ หาค่าความหนืดจำเพาะจาก เอ็น เอส พี เท่ากับ เอ็น อาร์ อี แอล ลบหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เอ็น เอส พี ของ พี วี เอ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume จะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และทำแบบนี้ในอีกความเข้มข้นที่เหลือ หาค่า ลอน เอ็น อาร์ อี แอล ส่วน C จาก ln N R E L ส่วน C ของ P V A ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume เท่ากับ ln หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า จะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดสองศูนย์ และทำแบบนี้ในอีกความเข้มข้นที่เหลือ หาค่า N S P ส่วน C N S P ของ P V A ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ และทำแบบนี้ในอีกความเข้มข้นที่เหลือ จากกราฟจะได้จุดตัด n เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ หา M V ของ P V A จาก n เท่ากับ K M V ยกกำลัง A ที่อุณหภูมิ สามสิบ องศา ค่า K เท่ากับ หกจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ ค่า A เท่ากับ ศูนย์จุดหกหก จากสมการ ln n เท่ากับ ln K บวก A ln M V ln ศูนย์จุดสองศูนย์ เท่ากับ ln หกจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ บวก ศูนย์จุดหกหก ln M V ln N V จะเท่ากับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ส่วน ศูนย์จุดหกหก M V จะได้เท่ากับ ห้าพันหกร้อยสามสิบสองจุดแปดหนึ่ง กรัมต่อโมล